มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตั้ม วราวุธ ประสบอุบัติเหตุยังต้องอยู่ห้อง ICU ตั้ม วราวุธ หลังวันบันเทิง แจ้งข่าวหนุ่มตั้มประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ชนได้รับบาดเจ็บ ปากฉีกถึงจมูก จมูกหัก โดยเผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น เมื่อคืนที่ผ่านมาคือ 19 พฤษภาคม เวลาประมาณ 4 ทุ่ม บริเวณถนนกรุงเทพกรีฑา 32 จากคำบอกเล่าคนใกล้ชิดเปิดเผยว่าตั้มขับรถมอเตอร์ไซค์มาจากทางตรง และถูกรถมอเตอร์ไซค์อีกคันปาดหน้าจนชนกันได้รับบาดเจ็บทั้งคู่ ตั้มยังต้องอยู่ที่ห้อง ICU ต่อไป ด้านคู่กรณีขาหัก ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ยังไม่ได้คุยกัน แต่ฝั่งของตั้มมีคนใกล้ชิดได้ไปแจ้งความไว้ที่สน.ประเวศ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าต้องไปหาหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดมายืนยัน ซึ่งคลิปวงจรปิดต้องประสานไปทางสำนักงานเขตพระโขนงหรือเขตบึงกุ่มอีกที ทั้งนี้หากใครมีคลิปหน้ารถจากเหตุการณ์นี้ แถวบริเวณซอยกรุงเทพกรีฑา 32 สามารถติดต่อกลับมาได้ที่เพจช่องวันหรือ Direct IG ไปบอกตั้ม หรือติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ผู้จัดการส่วนตัวตั้มหน้า IG ตั้มยืนยันว่าถ้ามีหลักฐานจากคลิปแล้วปรากฏว่าฝั่งตัวเองเป็นคนผิดก็จะยอมรับ ไม่ได้คิดปฏิเสธ หรือถ้าคู่กรณีเป็นคนผิดก็แค่เคลียร์กัน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ